โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อกี้ถ่ายคลิป ตัวนี้ไปนะครับ test ไป ก็มีเพื่อนบางท่านถามผมว่า คือถ้าเกิดโทรศัพท์ใส่เคสจะติดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ iPhone Se หนากว่า iPhone 6 นะครับ เวลาใส่นะครับ ก็ เสียบเข้าไปเลยครับ คือข้างหลังตัวนี้มันมีตัวที่หนีบกับเคสอยู่ มันสามารถปรับระดับได้อยู่ครับ นะฮะก็เนี่ย ใหญ่เนอะ ยิ่งถ้าใช้กับ SE หรือแบบโทรศัพท์ที่เล็กหน่อยอะ แต่ชอบมากเลยนะ มันนุ่มๆนะฮะ ก็ มันโอเคอ่ะ มันถ่ายเสียงเก็บเสียงเวลาที่เราเดินอ่ะโอเคเลยนะ ที่ผมลองเล่นๆดูนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มีนี่ พอร์ตแจ็คตัว 3.5 นะครับ เสียบแล้วก็ สามารถฟังเสียง test ไปได้ในตัวเลยนะครับ มันโอเคนะฮะ ใส่ได้ไม่มีปัญหา เสียบได้สุดเลยนะ ฮะ เสียบได้สุดเลย โอเค มันดีมาก มันแจ่ม แรมเป็ดเลยอ่ะ สุดยอดนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าผมว่า ตัวนี้ราคามันอยู่ 2,000 กลางๆนะครับ คุ้มดี ก็ แจ่มแจ๋วโอเค นะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปถ้าเรามีโอกาสถ่ายมากขึ้นนะครับ ผมจะพยายามใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ไปนอกสถานที่ก็จะพยายามติดตัวนี้ไปนะครับ แต่มันใหญ่เหมือนกันพกยากมันอยู่ คือ เดี๋ยวก่อนลืมเกือบลืมเลย ก็คือมีเพื่อนถามผมว่าถ้าไม่เอาใส่ตัวนี้ได้ไหมได้นะครับ มันสามารถถอดอีตัวนี้ออกมาได้ ข้างในมันจะเป็น มันถอดยากใส่ยากนิดนึงนะฮะ เพราะมันเป็นขอบยางล็อกเลยนะฮะ ต้องลบ เนี่ยฮะ เนี่ย มันเหมือนเป็น ช็อตกันนะฮะ เหมือนของตัวกล้องใหญ่เลยนะฮะ เนี่ย อีตัวนี้ก็ถอดได้นะครับ ตัวข้างหลังนี้เป็นยางนะฮะ นิ่มๆนะฮะ บีบได้ แล้วก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง ง่ายๆนะฮะ เนี่ย ส่วนอันนี้ก็ ปากมันจะเป็นขอบยางนะฮะ ก็ เวลาใส่ก็จะยากนิดนึง เพราะว่ามันนิ่มอ่ะ มันทำให้เวลาใส่ค่อนข้างต้องหมุนนิดนึง นะฮะ ก็ต้องค่อยๆดึง แล้วก็ใส่ อึส ดันเข้าไป นะฮะ แค่ แต่ดันยากนิดนึงอ่ะ ใช้เวลาพอสมควรเลยอ่ะ ค่อยๆดันเข้าไปทีละนิด
เดียวเดินมาเลย
เนี่ย
เห็นพี่เล็กนั่ง
พอดันสุดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้สั้นๆนะฮะ โอเค ก็ แล้วก็ใส่เข้าไปแจ็คเหมือนเดิม แค่นั้นเองง่ายๆนะฮะ ก็ไว้เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย